ผู้ชมคะนมแม่เปรียบได้กับการเป็นวัคซีนเข็มแรกของทารกนะคะ ตอนนี้ที่อาร์เจนตินาก็มีกระแสของผู้หญิงที่ออกมาสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นไปเพื่อที่จะตอบโต้หลังจากมีตำรวจไปห้ามผู้หญิงคนหนึ่งไม่ให้ลูกของเธอกินนมแม่ในที่สาธารณะ ผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาสนับสนุนด้วยการใช้วิธีการให้ลูกกินนมขณะที่กำลังออกอากาศค่ะ
Empezamos a presentar cada uno de los miembros de este gran equipo.
ผู้ ประกาศข่าวแม่ลูกอ่อน
Belén Mussolino, ¿cómo le va?
ที่อาร์เจนตินาพร้อมใจ
Muy buenos días.
Gracias, Angie.
กันอุ้มลูกน้อยดูดนมจากเต้า
En la jornada de hoy estaremos compartiendo juntos todo lo sucedido con nuestros protagonistas regionales en cada una de las competencias nacionales que estuvieron sucediendo este fin de semana.
ขณะ รายงานข่าวผ่านโทรทัศน์ เพื่อประกาศ จุดยืนสนับสนุนให้เด็กกินนมแม่ เหตุการณ์ นี้เกิดขึ้นหลังจากผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์
Belén, muchísimas gracias. Y seguimos presentando parte del equipo.
ถกเถียง ถึงประเด็นที่โคนี่ซานโตส
Está aquí con nosotros Paola Fernández.
หญิงสาววัย 22 ปี
Gracias, Angie. Como siempre, vamos a compartir toda la información a nivel regional, nacional e internacional.
ถูกตำรวจสั่ง ห้ามให้นมลูกวัย 9 เดือนในที่สาธารณะ และขอดูบัตรประชาชน ของเธอ
Pero no se mueva, quédese ahí, porque hay una
ส่วนที่ประเทศไทยมีประเด็นที่เกี่ยวกับนมผงและถูกส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ ร่วมกันสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และต่อต้านการโฆษณานมผงเกินจริง ด้วยการโพสต์ภาพให้นมลูก และติดแฮชแท็กใกล้นมแม่ เมื่อนมผงยี่ห้อหนึ่งทำการตลาดทางอ้อม ให้นักแสดงสาวที่มีลูกเล็ก โพสต์ภาพลูกนอนคู่กับหนังสือที่มีตราสินค้าของนมยี่ห้อนี้ ผ่านอินสตาแกรมและติดแฮชแท็กใกล้นมแม่ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือไม่ www.change.org เว็บไซต์เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง มีผู้เข้าไปตั้งแคมเปญรณรงค์ให้ประชาชนลงชื่อสนับสนุนหยุดการโฆษณาเกินจริง องค์การยูนิเซฟประเทศไทยเรียกร้องให้ผลักดันกฎหมายเพื่อควบคุมการส่งเสริมการตลาดในอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็ก องค์การอนามัยโลกและองค์การยูนิเซฟแนะนำให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวในช่วง 6 เดือนแรกหลังคลอด และเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ร่วมกับอาหารตามวัย จนลูกอายุ 2 ปีหรือมากกว่านั้น ผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติและองค์การยูนิเซฟในปี 2555 พบว่ามีทารกในประเทศไทยเพียง 12% ที่ได้รับนมแม่เพียงอย่างเดียวในช่วง 6 เดือนแรกหลังคลอด